สวัสดีครับ วันนี้ เจอกันเช่นเคยครับกับช่องก้องลั่นคนกับปลาพาทัวร์วันนี้มาทัวร์ที่ หมายดังวังน้อยครับผม
Okay.
มากับอาจารย์ นี่ไง มาแต่เช้าเลยวันนี้ลุย เอาถือไว้หน่อยถ่ายด้วย ถ่ายเห็นไหม
หน้ากล้องหน้ากล้องเนี่ยดูหน้าคนตกก่อน ยี่สก
Okay.
มาแล้วมาแล้วโอ้โหไปเกี่ยวเบ็ดอาจารย์
มาแล้วครับ โอ้เกี่ยวเบ็ดแล้วดึงมาเลย ตัว
มันมันมัน มันมันวิ่งย้อน
เฮ้ยเฮ้ย วิ่งย้อนวิ่งย้อนโอ้โห
เดี๋ยวอาจารย์
ย้อนไหนวะกล้อง
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อ
นี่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 ฝั่งนี้
เออ
มันไปม้วนเบ็ดอาจารย์มาสองคันเลย
โอ้ หลุดไปสองแล้วครับ
ใจเย็น
ที่จริงที่จริงแต้มที่สี่เนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโน่นโน่นโน่น
เออเออเจอแล้วเจอแล้วค่อยค่อยค่อย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มาจับกล้องด้วยดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ มามามาค่อยค่อย ค่อยๆดึง เดี๋ยวมันหลุดอีก
เฮ้ยพูดไปเลยอาจารย์
เออ ค่อยๆดึง
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจ
ใจเย็น
เย็น
ข้างเดียวเลยดิ
นู่นนู่นวิ่ง
เออ
วิ่งไปข้างหน้า
เฮ้ย มามามาค่อยๆ มาครับมาครับ
เล่นเล่น
พันเบ็ดกูหมดแล้ว <laughs> งานเข้าละ อุ้ยอย่า ค่อยๆดึงมาก่อน
ปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยมันเหนื่อยกัน
เออ ไม่งั้นง้างเลย
เออ
อันนี้ก็อ่อนเยอะ
เออเออ
ลอกเลย
ขึ้นมาจัง
ยังยัง
อืม
ล้าละมันเริ่มล้าแล้วอาจารย์ดูดิ
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมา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 
เดี๋ยว
เร็ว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  โอ้ย
ล้า ล้าล้าแล้ว
โอ้ได้แล้วครับโอ้โหตัวนี้ประมาณสักสี่โลห้าโลอ่ะหนัก กล้องจับดิ
เอาไปจับเลย
จับเบ็ดโอ้โหถือกล้องอยู่
อือหือหนักเยอะ
โอ้โหหน้ากล้องโอ้โห
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
มันเจี๊ยบปิดเลย
หวานเจี๊ยบ
โอ้โห
โดนไหมครับ แต้มที่สองแต้มที่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่า คนถ่ายมันได้ไหมเนี่ย คนถ่ายมันเคยได้ไหม
แต้ม แต้มสองครับตัวนี้สักสี่ห้าโล
Okay.
ของใหญ่เลยวังน้อยครับผม ลุยๆครับผม
ก็
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จะพอกันดีกว่า แต่ตัวนี้หนักกว่า
เฮ้ยตัวนี้มันอ้วนกว่า
ตัวอ้วนหนักกว่าแล้วก็ยกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอมุมเด็ดๆทั้งมุม ตั้งไม่ได้
โอ้ยหมานไหม มาเอาใส่ดิเดี๋ยวมันตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวดึงเบ็ดก่อนเบ็ดพันหมดแล้ว ใครรู้ทางเบ็ดนี่พัน
ทำไมตั้งไม่ได้นี่กัน
แล้วมันขึ้นอยู่เมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแล้วอาจารย์ ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
มาครับ ยี่สกตัวที่สามอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
Okay.
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่อยู่อยู่ นักกล้องครับยี่สก
จานจานวิ่งเลย
ตัวที่สามครับยี่สกครับ มาครับมาครับ เออนักกล้องครับ หมาหนึ่งเลยคนอะไรหมาหนึ่งวะ มาครับ
มามาลูกมามา
ยี่สกครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
มามาลูกมา
สวยงาม
จานเดินเดินมาดิ
โทรศัพท์มันตกดิ
โอ้ย
ดูขอนไม้เหรอเนี่ย โทรศัพท์ตกที่บันไดนะ มาครับมาครับ
มาลูกมา มามาลูกมา จานเดินมานี่ดิ
อยู่เนี่ย ค่อยๆมานี่ สู้สู้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆค่อยๆ มันอ่อนแรงไม่ได้แล้ว
ข้างมาข้าง ขึ้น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 มาฝั่งนี้
สวยงามครับ โอ้ไปได้ ตัวที่สามครับโอ้ยแจ่ม สวยงามครับ แล้วก็
ยอดนะครับโดนแล้ว จ้า ใส่สวยๆผม ใส่สวยๆหนักๆกันเลย โอ้โหเล่นเล่นแค่สี่นาทีเลยยัน
มันกิน
เล่นแค่สามสี่นาทีเลย
กินใกล้ๆนี่เลย
มีมีคน เอาแล้วครับเอาแล้วครับ จะอยู่ไหมครับ เอาแล้วครับเอาเอาเอาแล้ว
Okay.
เอาเอาเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ลำบากแล้วครับเล่นอยู่คนเดียวแล้วครับ เล่นอยู่คนเดียวแล้วครับคราวนี้ จะเป็นไง อยู่อยู่ลูกอยู่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกพ่อ โอ้โหโอ้ยเฉียบเฉียบเฉียบ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจ ใจเย็นใจเย็นลูกพ่อ ใจเย็นใจเย็น มามามายังไม่เห็นตัวยังไม่เห็นตัว จะทุลักทุเลหน่อยนะอยู่คนเดียว โอ้ย เรียบร้อยครับ โอ้ยหาเลย เรียบร้อยครับอยู่คนเดียว โอ้ย โอ้โหโคตรทุลักทุเล อยู่คนเดียว โดนนะครับมองเห็นไหมเนี่ย
Okay.
ทุลักทุเลหน่อยครับผมอยู่คนเดียว ใช้สวยๆครับ เต็มปากเลย
พ่อเขาได้เนี่ยเห็นไหมพ่อ วู้ พ่อ
หวานเจี๊ยบครับตัวนี้ หวานเจี๊ยบตัวนี้สัก สักสามสี่โล ยี่สกยี่สกครับ เก็บละเก็บละ
เกียร์ไปไหน
เนี่ยเอา
อู้ก็หลุดแล้วเนี่ย
อะไรเราไปทำอะไรมันมาเก็บแล้วครับ ปลาเข้าแล้วครับ พ่อของของผมไซส์ใหญ่ของผมเอาเอาไม่ขึ้นเลยตอนนี้ เออดูครับ ดูโน่นครับมันวิ่งไปโน่นครับน่าจะใหญ่พอตัว
โอ้ตัวนี้ใหญ่ว่ะ
เอาเอาไม่ขึ้นเลยตอนนี้
Okay.
ข้ามได้ไหมข้ามได้ไหม
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันติดทางไหนติดทางไหน ติดทางไหนเดี๋ยว
<laughs> โอ้ย กินพร้อมกันเลยครับนะครับ
ฮะ ทางไหน ใจเย็นใจเย็น
ครับผม
เอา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 ออก
โอ้โห
มุดข้ามไปเลย
มันมันมันใช่ครับมันจะวิ่งกลับบ้านมัน <laughs> โอ้
โอ้ตัวใหญ่มันอ่ะปลาอะไรวะ
โอ้ยพอครับ โอ้ยพอครับไม่อยู่ครับหมดใจใจเย็นลูกพ่อใจเย็น เย้ย หลอกเอาไม่อยู่เลยจัน
สวายว่ะ
ยังไม่เห็นหน้าเลยครับเนี่ย
ก็เห็นแล้วยาวๆขาวน่าจะเป็นสวาย
เหรอครับ โอ้ย
ค่อยๆค่อย
ผมเสียวจิบหายเลยคอเล็กกว่านี้ ผมไม่กล้างัดเลยอะ
ค่อยค่อย ไปเรื่อย
โอ้โหล่อล่อเอาไม่อยู่เลยถ้าเป็นยี่สกมันขึ้นนะ
ขึ้นมา เพราะว่าสวายเห็นขาวๆยาวๆ
โอ้วิ่งออกอย่างเดียวเลย มามา
มามาเนี้ยมาเนี้ย
มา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  โอ้โหยาว
สวาย
โอ้โหสวายเผือกจาน สวายเผือกจาน
ตัวที่ขึ้นน่ะตัวที่เห็นนั่นโยตัวที่พ่อที่ขึ้นนั่นแหละสวาย
อาจารย์ทำไงดีวะเนี่ย เล่นเล่นเล่นนะ
เอาใส่ถุงมือมาโย ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือจับสายเลย ถุงมือสายรถเองอะ หมุนเลยหมุนหมุน
ครับ
หมุนเลย
กำลังมาครับ
สวายเผือก
อือหือขาวขาวขาวโบ้เลยครับสวายเผือก อือหือใจใจเย็นใจเย็น
อย่าเพิ่งอย่าลนนะ
อาจารย์เอาเอาขากางเกงขึ้นนี่อาจารย์ลงน้ำได้ไหมอาจารย์มันมันไม่มาอาจารย์ โดนหวายเผือกครับโดนหวายเผือกขาวโบ้เลย ใจใจเย็นลูกพ่อโอ้ย
สวายเผือก ดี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 อย่าไปแกว่งดิ
เฉยๆไว้อาจารย์ เดี๋ยวมันตกใจเดี๋ยวมันออก
เอาเอาเอาสายมาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เฉยๆไว้อาจารย์ โอ้โห ขาด อือโอ้โห
สายขาดหรือเบ็ดขาดวะ
สายขาดครับ
โอ้ย
โอ้โห
ลูกตัวเดียว โอ้ยสายมันเล็ก
โอ้โห ไปทั้งยวงเลยอะ
มันติดปากวะเนี่ย
ไม่ได้จับแน่นเลยนะ
ติดปากวะเนี่ยเขาเนี่ย
ติด
ฮะ
ติดไปทั้งไอ้ชุดเลย
ไปทั้งพวงเลย
โอ้ ถวายเผือก
จะไหวมาแล้วตัวที่ขึ้นอยู่นู่นละโย
โอ้ยเอาไม่ขึ้นเลยเยอะไม่โดนลอกใหญ่วะโดนลอกเล็กอีก เอาไม่ขึ้นเลย
มันไม่ตบเหมาะ
โอ้ถ้าถ้าเล่นมันอีกสักนิดหนึ่งมันอาจจะอยู่ก็ได้เนาะ
เออ
อีกแล้วครับเอาเอาจานจานไปนู่นแล้ว ไม่รู้ปลาอะไรครับ โอ้โหหนักอึ้งจาน
ดึงเบ็ดนี่มา
คุณ น่าจะยี่สกอาจารย์ มันมันเริ่มล้าแล้วเนี่ย ยี่สกมันเหนื่อยไปเลยเจอยี่เจอสวายห้องนี้ ได้ร้องอ่ะ มามามาลูกมา
ต้องทำสวิงใหม่แล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปทำบ้านนี่เลยอาจารย์ โอ้วิ่งออกไปไกลยังวะ มาแล้วอาจารย์ วางสวิงรออะไรอาจารย์
มันไปไกลยังวะ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ไปนู่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ขึ้นน้ำอาจารย์ เบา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว
มันอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ขึ้นมันยังไม่ขึ้น
มันขึ้น ยี่สกยี่สกเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว เบาลูกพ่อเบา
เสียงก็
เบา เบา เฮ้ยทำไมไม่ยอมวะ มาแล้วจาน จานจานจานมาแล้ว จานจาน เอ้ยโอ้ยจานสวิงขาด จานจานทำทำทำสวิงใหม่ก่อน ทำสวิงใหม่ก่อนมันเข้ารูผิด
โอ้โห ตึงเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหม
เดี๋ยว เฮ้ยไม่อยู่ว่ะ อ้าว
อยู่ไหม ปลาหลุด โอ้ จานเอ้ย
ไม่ได้ดิ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โหนึกว่าตักได้ตัวแล้วเห็นเบาหวิว
โอ้ตักมาหลุดหลายรอบก็มัดเถอะ
โอ้ อะไรวะ โอ้ปลาขึ้นฝั่งแล้วหลุด
ได้ตัวแล้วเนี่ยตักง่วงเนี่ยหลุดตรงนี้ตลอดเลย
โอ้ย
มัดก่อนฮะ
ทำไมไปเข้าจังหวะนั้นจานเนี่ย
โอ้มันย่นตลอดเลย
จะไปสามแต้มปิ้งปิ้ง สามแต้มปิ้งปิ้ง